ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์วันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่แล้วก็ทุกคนไปที่ที่น่าระทึกใจ เขาว่ากันว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองแห่งหายนะฮะไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนของเมืองเราจะเจอความหายนะหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นส้วมแตกถังแก๊สระเบิดพายุเข้าเครื่องบินตกหิมะถล่มไทยดบะจะโพปะเป หมากับลูกพี่จะไปเอาชีวิตรอดกันเขาว่ากันว่าคนที่สามารถเอาชีวิตรอดทั้งหมดได้จะเป็นสุดยอดแห่งคนแข็งแกร่งเฮ้ย husky เป็นหมาแข็งแกร่งหมาเคยไปเอาชนะหนีภัยพิบัติคนเดียวมาแล้วอะรอบนี้หมาจะโชว์ให้พี่ร็อคดูว่าหมาแข็งแกร่งแค่ไหนไปดูกันเลยโอ้ยพี่ร็อค
หมาโง่แกพาฉันมาเที่ยวไหนนี่
พาพี่ร็อคมาเมืองแห่งหายนะ
โอ้หมาโง่นี่มันอียิปต์นี่นา
โอ้โหพี่ชายข้างหลังเจ็บขาด้วยพี่ร็อค
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เขาน่าจะหนีหายนะมาเยอะมากจนบาดเจ็บฮะ
มันก็ไม่เห็นจะมีหายนะอะไรเลยบ้านเมืองก็ดูสงบสุขดีแกวิตกไปเองเปล่า
มันยังไม่เริ่มไงลูกพี่นี่ไงเริ่มแล้วเนี่ย
โอ๊ะทำไมทำไมท้องฟ้าเป็นสีม่วงวะ
พายุเริ่มจะมาแล้วพี่ร็อค
โอ้ no
ที่นี่มันเป็นกีซ่าด้วยนะพี่ร็อค
โอ้ no คืออะไรอะที่ไปกินอร่อยอร่อยเปล่า
นั่นพิซซ่าพี่ร็อค โอ้โน
อะไรอะ
คำเตือน tornado พี่ร็อค
อ๋อแล้วเราทำไงอะหมาโง่
เราจะต้องหาอุปกรณ์ออกมาช่วยตัวเองครับพี่ร็อค
โอ้หมาโง่แกพาฉันมาแต่ละที่ที่มันดีๆทั้งนั้นเลยไม่หนีผีก็หนีหายนะ
โอ้โนพี่ร็อคมองขึ้นไปข้างบนดิ
<laughs> อ๋อเออมาเป็นเส้นเลยหมาโง่
tornado มา
หลบในบ้านได้ไหมหมาโง่
เป็นความคิดที่ดีลูกพี่เราเข้าบ้านกันเถอะฮะ
โอ้โหบ้านหลังนี้ปลอดภัยไหมวะเนี่ยฮะ
เจ๊ผู้หญิงช่วยปกป้องหมาด้วยโอ้พี่ร็อคบ้านหลังคาน้อยนิดมากอะ
โอ้โหโอ้โหหมาโง่ทำไม
โอ้โนพี่ร็อคพายุมาทางบ้านแล้ว
หมาโง่ออกมาดีกว่าหมาโง่มันจะโดนบ้านเราแล้ว
โอ้โน โอ้โนฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าผ่า
หมาโง่ลมมันพัดพา tornado ไปทางโน้นแล้วเรารอดแล้วหมาโง่
เฮ้ยมันเปลี่ยนทิศแล้วพี่ร็อคเรารอดพี่ร็อคเจ๊ผู้หญิงคนนี้เจอกุญแจอะไรไม่รู้อะ
เฮ้ยเจ๊เจ๊เอากุญแจไปทำอะไรอ่ะอ๋อมาแล้ว
โอ้โน tornado มันกลับมาทางนี้อีกแล้วลวกพี่
หมาโง่กุญแจไปทำอะไรวะ
นั่นดิลูกพี่มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เรามาหากันดีกว่าว่ากุญแจไว้ไขอะไร
เราต้องอยู่ให้ได้อีกหกสิบวิพี่ร็อค
เฮ้ยฉันมั่นใจโอ้นี่ไงฉันก็เจอกุญแจแล้วหมาโง่
ไหนอ่ะ
นี่ในบ้านหลังนี้ก็มีกุญแจเจ๊เกิก
เออทำไมหมาไม่เห็นเจออะไรเลย
ไอ้หมาโง่มีจมูกไว้คั่นหูไงวะอ๋อ no อ๋อ no
โอ้โนพี่ร็อค
ไม่ไม่ไม่
เอ้า เราโดนพายุใกล้เกินไปพี่ร็อค
เฮ้ยโอ้เกือบไป เกือบไปหมาโง่เราโดนหางหางพายุ
เนี่ยหมาวิ่งเต็มกำลัง
โอ้โหนั่นเร็วสุดแล้ว
เร็วสุดแล้วอ่ะโอ้พี่ร็อคดูดิพายุพัดพีระมิดพังพินาศหมดแล้วอ่ะ
อ๋อ no
ลูกโอโน
อ๋อ no โดนอีกแล้วอ๋อไม่ไม่
โอโนพายุพัดเออ
มันดูดใช่ไหมอ๋อโอ้โหกระดูกหักโอ้ยหมาโง่ฉันกระดูกหักอ๋อฉันเจ็บปวดอ๋อเจ็บปวดอ่ะอ๋อ
พี่ล็อกบันไดมันพังพินาศหมดแล้วฮะ
อ๋อเหลือสิบวิอ๋ออีกแล้วอ๋ออีกแล้วไม่
โอ้โน โอ้โดนพายุโอ้
ไม่
พี่ล็อกอีกแค่ห้าวิเท่านั้นเราต้องอยู่รอดให้ได้
ขอร้องล่ะวิเดียวเออ
โอ้หมาเจ็บหัว
อ๋อหมาโง่
พี่ล็อกหมาบาดเจ็บอะ
อ๋อฉันก็บาดเจ็บอ๋อกระดูกจะหักสองข้างเลยเนี่ยหมาโง่ทอร์นาโดสงบแล้ว
เราอยู่ตรงกลางดีกว่าพี่ล็อกผมว่ามันมงคล
ใช่เปล่า
นี่เลยที่มงคล
หมาโง่ตัวนี้เหมือนที่บูชายัญอะไรก็ไม่รู้นะ
บูชาพี่ล็อก เฮ้ยลูกพี่ไม่แน่ตรงพีระมิดอาจจะมีของดีก็ได้
เฮ้ยฉันมีกุญแจหมาโง่เผื่อจะไปไขอะไรได้
มีให้เข้าหรือเปล่า
โอ้
โอ้พี่ล็อกเรารอด
เราได้สามร้อยคอยเอาไปทำอะไรอ่ะ
นั่นดิพี่ล็อกมาซื้อของได้เหรอว้าวพี่ล็อกดูดิมันมีห้องข้างในพีระมิดด้วย
ไปสำรวจกันไหมหมาโง่
มันพังพินาศหมดแล้วนะลูกพี่มีอักขระโบราณด้วยพี่ล็อกอ่านไม่ออกเลยอะ
อ่ะ โอ้โหยึกยือยึกยึกยึกมาก
เย้ลูกพี่มันกลับมาอากาศสดใสพระอาทิตย์ออกแล้วเราสามารถผ่านภัยพิบัติหายนะอันแรกได้ลูกพี่
ได้แค่ด่านแรกเท่านั้นละหมาโง่อย่าเพิ่งรีบดีใจสิวะ
นี่มีคนรอดต้องสิบสองคนลูกพี่
เฮ้อ
ว้าวหล่อเท่ไปเลย
โอ้หมาโง่เขาบอกว่าความเสียหายนั้นสามสิบแปดล้านดอลลาร์
โอ้โห นี่ไงเขาบอกว่าให้เราอะหลบอย่างรวดเร็วแล้วก็เอากุญแจมาเปิดหาห้องที่มันเป็นห้องนิรภัยอะพี่ล็อก
โอ้ได้เลยครั้งนี้แหละฉันจะต้องหาห้องนิรภัยให้เจอ
Let's go
ไปหาของกันเถอะ
พี่ล็อกมันมีลานโบว์ลิ่งด้วยอะ
หมาโง่ฉันไม่จะโชว์ให้แกดู
ไหนอะ
วิดพื้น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 
มันคานได้พี่ล็อกนี่ safety first เราหมอบคานเข้าไปเอ้ยมีพี่ชายเล่นโบว์ลิ่งด้วยพี่ล็อก
วิดพื้น พี่ชายค้างท่านี้นานนั้นนะหมาโง่
เขาน่าจะเมื่อยแล้วนะลูกพี่เราต้องหาอุปกรณ์เอามายังชีพ
อุปกรณ์ที่ว่านี่มันคืออะไร
เอาพินโบลิ่งได้ไหมคะ
เอาไปตีหัวแกไงหมาโง่
เอามากำบัง โอ เค เอฟ ซี พี่ล็อก
อ๋อ เจ เค เอฟ ซี นี่เอง
เค เอฟ ซี ฮะ
ฉันเจอซุปเปอร์คาร์แต่ไม่รู้ขับได้เปล่านะ
พี่ล็อกเราขับรถซิ่งได้ไหม
ไม่ได้
พี่ล็อกเราไม่เห็นจะเจออะไรที่มันช่วยชีวิตเราเลย oh no tornado อีกแล้วลูกพี่
เขาจะไม่มีหายนะอย่างอื่นบ้างเลยหรือไงฮะ
พี่ล็อกมาเข้าบ้านเล็กๆสีฟ้ามุ้งมิ้งนี่ไหมอะ
ฉันกำลังตามตูดแกไปอยู่ โอ้หมาโง่เสียงมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เสียงเตือนภัยพิบัติดังขึ้นแล้ว
โอ้โนเสียงเหมือนฟ้าผ่าด้วยอะไรวะเนี่ยโอ้หมาโง่มันมีลูกอุกกาบาตร่วงลงมาด้วยโอ้โนว้าว
ลูกพี่อยู่ไหนอะ
หมาโง่อยู่ข้างแก
โอ้โนพี่ล็อก
ออกจากบ้านตรงนั้นออกจากตรงนั้นแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ออกจากบ้านเร็ว โอ้ฟ้าแลบฟ้าผ่าด้วยพี่ล็อก
หมาโง่ดูมีอุกกาบาตร่วงลงมาระเบิดบ้านด้วย
พี่ล็อกเราเข้าบ้านหลังนี้ดีกว่ามันดูใหญ่โต
มันดูใหญ่โตโอเคอะมันดูใหญ่โต
มันน่าจะปลอดภัย
เฮ้ยในตู้เย็นมีอะไรกินป่ะ
ไม่เห็นจะมีอุปกรณ์ยังชีพอะไรเลยลูกพี่
ไม่มีอะไรสักอย่างเลยโว้ย
พี่ล็อกเรามานอนกุกมันนอนห่ม
นอนรออะไรอะนอนรอทอร์นาโดไงล่ะ
นี่นอนห่มผ้า
เออฉันนอนใต้เตียงนอนใต้เตียง
พี่ล็อกเวลาหมากลัวเสียงฟ้าร้องเราจะมุดเข้าไปในผ้าแบบนี้
แล้วเราจะไม่โดนหมาโง่มันมา กูไปก่อน <laughs> ไปก่อนละลาก่อนหมาโง่
มือเปล่า
อย่าบอกนะไม่หมาโง่
ตุยเย่
มัวแต่นอนอยู่นั่นแหละ
ไม่ ลูกพี
ไม่ต้องมาลวกพี่ลวกเพ่อะไรทั้งนั้นเลยนะอุ้ยหมาโง่ฉันเจอกุญแจอีกแล้วเจ๊
่ ผมมุดแป๊บเดียวตัวเย่เลยอ่ะ
หมาโง่ฉันเจอกุญแจแล้วแต่ว่าแต่ว่านะมันเอาไปไขอะไรวะหมาโง่
มันเป็นกุญแจไขห้องเอ่อเอ่อห้อง
ห้องหลบภัยหรือเปล่า
ห้องใช่อะห้องหลบภัย
ห้องใช่คือห้องอะไรห้องใช่
โอ้พี่ล็อกหมากลับเข้ามา แล้วก้อยพี่ล็อก
หมาโง่ระเบิดมันร่วงลงมาจากฟ้า
พี่ล็อกหมาสามารถกลับเข้ามาในแมปได้อะ
เฮ้ยฉันก็กลับได้นี่หว่า
กุญแจพี่ล็อกมันไปอยู่ตรงไหนแล้วอะ
มันหายไปแล้วหมาโง่
โอ้โนมีระเบิดโอ้โหเมืองพังพินาศเละตุ้มเป๊ะเป็นขี้หมาหมดแล้วพี่ล็อก
<laughs> เป็นขี้หมาเลยนะ
โอ้พายุมาพัดผมอีกรอบหนึ่งโอ้พายุดูดผมขึ้นไป
มา มา หมาโง่ฉันโดนไฟดูด
เออพี่ล็อก
ฉันโดนไฟดูดตุเย่
หมายังอยู่ลูกพี่
โอ้หมาโง่ฉันเจอแล้วฉันเจอประตูหลบภัยแล้ว
มันหน้าตาเป็นไงอ่ะ
มันหน้าตาเหมือนเป็นประตูเหล็กบนพื้นอ่ะ
โอ้งั้นครั้งหน้าเราจะต้องหาเจอแน่นอนพี่ล็อกเรารู้แล้วว่าเขาหน้าตาเป็นไง
ครั้งนี้เราก็บอกจะหาให้เจอ
เออก็เราไม่รู้ว่าเขาหน้าตาเป็นไงนี่นา
ครั้งหน้าแล้วกันเนาะ
มีคนรอดแค่เจ็ดคนน่ะ
ไม่ใช่พวกเรา
เฮ้อ
คราวนี้แหละหมาโง่เราจะต้องหาอะไรบางอย่างให้เจอให้จงได้
ใช่แล้วเราตุเย่มามากเกินพอแล้วลูกพี่ เฮ้อ เราจะโชว์ความแข็งแกร่ง
เอออย่าเพิ่งรีบพูดอย่าเพิ่งรีบโม้เยอะ
เฮ้ยครั้งนี้หมาจะรอดให้ดูว้าวลูกพี่อันนี้เป็นแมปรีสอร์ทด้วยอ่ะ
ว้าวมีภูเขามีภูเขาไฟหมายความว่า
เอออย่าอย่าอย่าระเบิดก็พอฮะหมาฮัสกี้ไม่ชอบลาวามันทำให้ขนไหม้ลูกพี่อยู่ไหนอ่ะ
ฉันเกิดคนละที่กับแกหมาโง่
หมาอยู่ตรงตรงท่าน้ำ
โอ้โหมันก็มีท่าน้ำเต็มไปหมดอะ
ท่าน้ำที่มีรีสอร์ทในน้ำอ่ะพี่ล็อก
อืมรีสอร์ทในน้ำมีเป็นสิบโอ้หมาโง่ฉันเจอกุญแจแกรีบหาประตูเหล็กให้เจอเลยที่อยู่บนพื้นอะ
ทำไมพี่ล็อกเจอกุญแจบ่อยจังเลยหมาไม่เจออะไรเลยอ่ะ
นี่แกเป็นหมาจริงป่าวะเนี่ย
มาเจอแต่ที่นอน
โอ้ยหมาโง่เรือมันขับได้ด้วยว่ะสุดยอด
เอ้ยเพื่อนเอาเรือไปแล้ว
เอาแล้วเราล่ะ
เราไม่มี
โอ้เราถูกทิ้งกลางทางเราไม่มีเรือ
พี่ล็อกเราลองไปตรงสโตนเห็นสโตนเห็นไหมฮะ
ไหนสโตนเห็นไหมสโตนเห็นหรือเปล่า
โอ้ no พี่ล็อกเขาบอกว่าซอมบี้จะ spawn อ่ะนี่ไงพี่ล็อกทางเข้าอยู่ตรงสโตนเห็นจริงด้วย
ฮะ โอ้เย่ baby หมาโง่
อ๋อครั้งนี้เราจะต้องรอด
หมาโง่แต่ฉันอยากเห็นซอมบี้อ่ะ
มาก็อยากเห็นซอมบี้
เราไปส่องซอมบี้กันสักหน่อย
เออหมาอยากรู้ว่าซอมบี้หน้าตาเป็นไงโอ้พี่ล็อกพายุเขียว
อย่าบอกนะว่าในพายุนั้นน่ะ
แถมมันลงไปในภูเขาไฟด้วยพี่ล็อก
บอกอย่านะ
โอ้ no
เอาดอกหมาโง่มาทางนี้เข้าก่อนเลยหมาโง่เข้าประตูเข้าประตู
ลูกพี่เปิดตะปู
เปิดตะปูเปิดตะปูเข้ามาเร็ว
เปิดตะปูให้ไว
เข้ามาเร็วเข้าได้เปล่าหมาโง่
มาเข้าไม่ได้เข้าได้คนเดียวพี่ล็อก
อ๋อน่าลาก่อยหมาโง่
ไม่มาต้องหากุญแจของตัวเอง
โอ้โนหมาโง่ไปหาในบ้านเร็ว
โอ้โนหมาฮัสกี้ที่น่าสงสาร
โอ้โหหมาโง่ในนี้มีกล้องวงจรปิดด้วยฉันเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นหมดเลย
พี่ล็อกหมาเจอถังดับเพลิง
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปดับเพลิงหัวตัวเองเวลาหัวร้อน
<laughs> หมาโง่ตอนนี้ข้างใน ซี ซี ที วี ฉันสามารถเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเมืองได้หมดตอนนี้ซอมบี้กำลังจะไล่กินพี่ชายคนนั้นแล้ว
พี่ล็อกช่วยมาหากุญแจจากกล้องวงจรเปิดหน่อยเด้
วงจรปิดวงจรปิด
เออวงจรปิด
มันไม่ละเอียดขนาดนั้นนะภาพมันมันอยู่ไกลอะ
เอ้ยหมาลงใต้ดินหมาลงเข้าไปในห้องใต้ดิน
หมาโง่ลองหาในบ้านดูในบ้านน่าจะมี
เฮ้ยพี่ล็อกไม่แน่ที่นี่อาจจะปลอดภัยก็ได้
หมาโง่แกเจอซอมบี้ยังวะ
หมายังไม่เจอซอมบี้เลยหมาอยากเห็นนะพี่ล็อกโอ้นี่ไงยาโอ้โหซอมบี้ไฟซอมบี้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยพี่ล็อก
นี่ไง ลาก่อย
นี่ไงหมามีดับเพลิงอย่าพ่นพ่นพ่น
ปวด
โอ้มันจะเจ็บเจ็บปวดโอ้ no หมาต้องวิ่งลงน้ำหมาติดไฟพี่ล็อก
ปวดด้วย โอ้โนหมาโง่จะช่วยพวกแกยังไงดีอย่าบอกนะ
โอ้เบอ เออตัวเย่
ไม่นะ แกตัวเย่อีกแล้วเหรอเนี่ยหมาโง่ฉันไม่ได้จะบอกอ่ะ
พี่ล็อกยังอยู่อ่ะ
ฉันสามารถเสียห้าสิบห้า Robux เพื่อเปิดประตูให้ทุกคนมาหลบในนี้ได้หมดเลยอ่ะ
โอ้ no พี่ล็อกหมาเกิดใหม่ซอมบี้ก็ลุยหมาเลยครับพี่ล็อก
หมาโง่แกมาหลบไหม
เออไม่น่าทันแล้วพี่ล็อกเหลือเก้าวิอ่ะ
<laughs> โอ้หมาโง่ในนี้มีที่นอนเต็มไปหมดเลยดูดีมีห้องเก็บอาหารด้วย
ไม่พี่ล็อกดูดิซอมบี้มันวิ่งไล่หมา
ลาก่อยนะหมาโง่
อย่าเข้ามาไอ้ซอมบี้ติดไฟ
ทนไม่ไหวแล้วอยากเห็นซอมบี้ออกจากที่หลบภัยกัน
ซอมบี้มันหายไปแล้วพี่ล็อก
อ่ะโอ้โนอดเห็นซอมบี้เลยกู
ลูกพี่หมายังไม่รอดเลยสักเกมหมาเสียใจ
ไม่ต้องเสียใจหรอกมันเป็นเรื่องปกติ
เอ้ยลูกพี่เกมหน้าลูกพี่ต้องปกป้องหมาอาซีเพนยาเลยพี่ล็อก
ฮาจิเป็นฮาฮาจิเป็นฮาบะบะดิชิบาบา
เหมือนเราจะได้เล่นด่านโลมอ่ะ
โอ้อิตาลีหรือเปล่า
เฮ้ยหมาอุตส่าห์โหวตด่านหิมะหมาอยากกลับบ้านเกิดอ่ะ ไม่มีใครอยากเล่นกับหมาเลยอ่ะ
น่าสงสาร
เออ
โอ้บ้านเมืองสวยงามสงบสุขมาก
ลูกพี่เราต้องเข้าทางลับให้ได้คราวนี้
แต่ฉันเจอกุญแจฉันจะเรียกแกเลยคราวเนี้ย
โอ้โหหมาอยู่ตรงเออที่มีเสาเยอะๆพี่ล็อกมาเจอกุญแจ
เออฉันก็อยู่ตรงเสาโรมันเหมือนกันน่ะ เอาสุดยอด
เจ แล้วทางเข้ามันอยู่ไหน
หมาโง่ฉันว่าตรงนี้น่าจะเป็นประตูหลบภัยตรงนี้ตรงนี้โอ้ไม่ใช่ว่ะ
โอ้ใช่เลยพี่ล็อกนี่ไง
เออนี่ไงสุดยอดหมาโง่แต่อย่าเพิ่งเข้าไปนะตอนนี้มันยังไม่มีภัยพิบัติ
พี่ล็อกไปหากุญแจก่อน
อุ้ยฉันยังไม่มีกุญแจนี่หว่ากูลืมไปเลยหมาโง่แกอย่าเปรี้ยวนะถ้าเกิดอะไรขึ้นก็เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนนะ
มืดตื้อๆเลยพี่ล็อก
เอาละสิกู ล้างไม่ดีอีกแล้ว
ลาก่อยฮะมาเข้าห้องก่อนละฮะ bye bye
หมาโง่ไม่เห็นมีกุญแจเลยโว้ย
ทุกคนฮะครั้งนี้เราต้องรอด
แกสามารถดู ซี ซี ที วี ได้นะหมาโง่
ลูกพี่เดี๋ยวหมาจะช่วยดูให้เองว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นั่นเดี๋ยวช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อย
ว้าวไม่เห็นอะไรเลย
ขอบใจ thank you very much อาริกาโตโกไซมาชิตะ
พี่ล็อกมันมืดตื้อๆอ่ะ
ก็ใช่อะเดกุญแจก็ไม่เห็นอยู่เลยอยู่ไหนวะกุญแจไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะหมาโง่ไม่เห็นจะมีอะไรทำให้เราตัวเย่ได้เลย
Twelve seconds later.
เอ้ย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  อ๋อหมาโง่ฉันกำลังจะโอ้ไม่ไม่ไม่ no อย่าไม่รอดอย่าไม่รอดโอ้รอดรอดยังยังรอดอยู่ยังรอด
หมาออกมาหน้าปากซอยแล้วเนี่ยหมาออกมานอกถ้ำแล้ว
มีมีปักซอยเดียวปะ
หมาเบื่อไงหมาอยู่ข้างในคนเดียวเปลี่ยวเหงาอ่ะพี่โล
เดี๋ยวเหงาใจไหมล่ะ
หมามานั่งดึงหญ้าเล่นแล้วเนี่ยพี่โล
กินหญ้าไหมหมาโง่
นี่นะหมามานั่งถอนหญ้าเล่นอย่างย่องอย่างย่อง
เจ๊รอดแล้วเว้ย
พี่ลองมาถอนหญ้ากับหมาไหมอะ
เนี่ยวิดพื้นโชว์จะเกิดหมอบคานหมอบคาน
ถอนหญ้าถอนหญ้า
คราวนี้เป็นอะไรเนี่ย
นั่นน่ะดิด่านอะไรอะวัดอะไรไม่รู้อะ
วิหารแห่งเฮวะ
วิหารแล้วมีวิคูณไหมอะ
เฮ้ย มุกหรือเปลือกหอยอะ
เออลูกพี่ครั้งนี้หมาต้องหากุญแจเข้าที่พักเข้าที่ซ่อนให้ได้ว้าวมีแม่น้ำลำธารด้วยพี่หลก
สวยงามตามท้องเรื่อง
มันน่าจะสวยอยู่แป๊บหนึ่งอะพี่หลก
เขาบอกว่าให้เอาชีวิตรอดจากทอร์นาโดที่มาพร้อมฉลาม
ฉฉลามเหรอ
ถ้าฉันอ่านไม่ผิดอะนะ
หมาอยู่ไหนไม่รู้ลูกพี่อยู่ไหนอะ
อ๋อแล้วถามงี้กูจะตอบ
อ๋อมาเจอกุญแจแล้วพี่ล็อกเจ้มาอยู่ในบ้านเตี้ยๆใกล้ๆปราสาทหลังสูงชัน
โอ้โหบ้านเตี้ยๆใกล้ๆปราสาทแล้วอ๋อหมาโง่ฉันเห็นปราสาทแล้ว
พี่ล็อกเราต้องหาทางลับนั่นไงพี่ล็อกอยู่นู่นมาเห็นแล้ว
ฉันเห็นปราสาทแล้วแล้วฉันก็เห็นหมาปราสาทแล้วด้วยตัวหนึ่ง
เฮ้ยพี่ล็อกอย่าพูดเลย ข้างบนนี้มีที่ดับเพลิงด้วยพี่ล็อกขึ้นไปเอาเร็ว
<laughs> ขึ้นไงวะ
เนี่ยมันต้องปีนจอบหยุดปีนจอบหยุดเออลูกพี่แล้วไอ้ห้องหลบภัยมันอยู่ตรงไหนอะ
แล้วถามฉันฉันจะไปถามใครวะ
ไม่มันจะต้องหาโอ้โนภัยพิบัติมาแล้ว
มันจะไปสปอนตรงไหนนี่ทอร์นาโด
ไหนล่ะห้องหลบภัยของหมา
พายุฝนที่มาแล้วหมาโง่ มันค่อยๆหมุนลงมาแล้ว
โอ้มันอยู่ตรงน้ำตกเลยพี่ล็อกพายุฉลามจริงด้วยลูกพี่
โอ้ no จริงด้วย อย่าไม่รอด
ไม่
อย่าไม่รอดในว่าฉลามไม่เห็นมีเลยหมาโง่มั่วเปล่า
พี่ล็อกหมาเห็นมันปลิวมาทั่วแมปเนี่ยพี่ล็อกไม่เห็นมันหรอ
โอ้โหเห็นแล้วหมาโง่ฉลามหรือดาวกระจายวะเนี่ยโอ้โหปิวเป็นดาวกระจายเลย
ดูดิตัวเบลเลอร์เลยหล่นกระดอกกระแดก
โอ้หมาโง่ไม่แล้วไหนลุมรถไฟลุมรถไฟโอ้ลืมไปกูไม่มีกุญแจอ๋อ no ฉลาม ฉลาม
โอ้พี่ล็อกดูดิฉลามปลิวมาเนี่ย
ฉลามไม่ไม่อ๋อ
เออ
no
เออดีดีฮะฉลามฮะ
อย่าไปยุ่งกับฉลามหมาโง่
ลูกพี่มาหาหลุมหลบภัยไม่เจอ
โอ้โหหมาโง่ถึงหาลุมหลบภัยไม่เจอเราก็ต้องรอดไปได้เข้าใจไหม
เออ ลูกพี่ปราสาทไปหมดแล้วเราจะไปซ่อนที่ไหนอะ
หายไปกับตาเลยปราสาท
ทางเข้าอยู่ในนี้อะเปล่าพี่ล็อกพายุมันกลับมาทางนี้แล้ว
เราก็ โอ้ no หมาโง่
ลูกพี่
หนีแล้วไปไหนอะ
หมาจะสวนกระแส
โอ้โหเอามาก็ <laughs> จ่ายมาก็จะโดนฉลามกัดหัวไม่โอ้มาก็ฉลามติดหัวกู
โอ้โนพี่ล็อกที่น่าสงสาร
หมาโง่หนีไปแล้วหนีไปเนี่ย หมาโง่ฉันโดนฉลามกัดหัวอีกแล้ว
พี่ล็อกที่น่าสงสาร
หมาโง่หนีไปแล้วหนีกันเราหนีกันเราหมาโง่ตอนเออ
ไม่เห็นจะมีอ่ะ
ตอนนี้ตัวใครตัวมันนะหมาโง่ <laughs> กูไม่ไหวแล้วโอ๊ย
ลูกพี่
เฮ้
ลูกพี่ตัวเย่แล้วฮะ
เรียบร้อย
เฮ้ยหมายังอยู่หมายังไม่โดนฉลามเลยสักตัวหมาแข็งแกร่ง
ยี่สิบวิหมาโง่
โอ้โนมันมาทางนี้แล้วพี่ลก
รอดให้ได้นะหมาโง่ยี่สิบวิเอง
หก ห้าสี่สามสอง หนึ่งเจหมารอดลูกพี
อ่าก็ยังชั่วโล่งอกไปเท
่ พี่ลกฉลามยิ้มให้ผมด้วยอ่ะ
<laughs> มันยิ้มให้ทุกคน
เขี้ยวมันเบิ่มเลยอ่ะ
มันยิ้มให้ทุกคนอะหมาโง่ยิ้มเสร็จแล้วมันก็แดกหัวเขาไงล่ะ
เอ้ยพี่ลองหมาไม่เห็นจะหายห้องหลบภัยเจอเลยอ่ะ
ไม่สำคัญหรอกหมาโง่มันสำคัญที่ว่าแกรอดแล้วยังไงล่ะ
หมาจะขึ้นไปยอดปราสาทฉลองชัยชนะ
โอ้โหฉลองชัยชนะแค่รอดชีวิตมันบอกฉลองชัยชนะโอเคโอเค
เอ้ยนานๆที่ผมจะรอดชีวิตพี่ลองดูข้างบนปราสาทเด้เออ เออ
เป็นไรอะไรติดคออะไรติดคอ
husky ฉลองชัยกับกุญแจสีทองของเขาที่สุดท้ายไม่ได้ใช้ หาไปทำไม
<laughs> ทำเพื่อใครอ่ะ
ห้องมันไปซ่อนอยู่ตรงไหนอะแบบนี้มันกว้างขวางมาก็กลับล็อบบี้แล้วนี่หมาเป็นหนึ่งในแปดคนที่รอดชีวิตฮะพี่ล็อก
ไม่มีกู
พอพี่ล็อกโดนฉลามกินตุ้ยเย่
อ่า
นั่นแหละฮะทุกคนถ้าทุกคนชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมากับพี่ล็อกด้วยนะฮะไว้เราจะมาหลบหลีกภัยพิบัติสุดประหลาดอีกฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายลูกพี่ผมชอบที่นี่เอาไว้มาอีกนะ
งั้นแกอยู่ไปคนเดียวเลยได้หมาโง่ฉันไปแล้ว